มีเสียงแว่วมาในหูว่าคุณหน้าฉันเป็นทองคำหน้าเป็นทองคำหน้าเป็นทองคำพระครูบาก็เลยคิดว่า อาจจะเป็นเสียงของท่านก็ได้ก็เลยทำใบหน้าของท่านปิดไปด้วยทองคำพระพักตร์ทองคำหลังจากนั้นตั้งแต่เอาองค์ท่านประดิษฐานตั้งที่วัดเดิมบางญาติโยมสาธุชนจากทั่วสารทิศเนี่ยเดินทางมาขอพรไม่ขาดสายเลยเดินทางมาขอพรที่วัดเดิมบางตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จวบจนถึงปัจจุบันนี้หากผู้ใดจะมาทำการขอพรองค์ท่านหากพรนั้นเขาขอแล้วสมปรารถนาสำเร็จเราใส่ให้แก้บนด้วยข้าวสารญาติโยมก็นำข้าวสารสามลูกห้าลูกสี่ลูกบางคนแก้เป็นร้อยลูกพันลูกยังมีเลยถ้าใจเรามีศรัทธาใจเรามีความตั้งมั่นในคุณงามความดี
ครับ
อำนาจผลบุญกุศลบุญญาฤทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็มีโอกาสที่จะส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนให้เราประสบความสำเร็จได้
ครับสวัสดีครับผมบิ๊กชยพลวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ห้าและมีตำนานท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆผมจะพาไปกราบพระครูบาวชิรินทร์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองสุพรรณที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปข้างในวัดกันครับ ครับแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านบูชาดอกไม้ธูปเทียนเดี๋ยวเราจะไปขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวตามผมมาครับ และตอนนี้ผมมาอยู่ที่ลานสักการะท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำนะครับผมจะมาขอพรเดี๋ยวขอพรฝากทุกคนด้วยนะครับ พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะพันตา ตอนนี้เรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เรือนไทยของวัดเดิมบางครับโอ้โห หลังใหญ่อลังการมากข้างบนพระครูบาวชิรินทร์ท่านอยู่ข้างบนครับ นี่ผม ถือไม้พลูติดมือมาด้วยเดี๋ยวจะให้พระครูบาท่านเจิมให้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเรานะครับเดี๋ยวตามขึ้นไปข้างบนกันครับ
โตไปเลยเหรอ โต เก็บไว้ให้คุณโอ๊ตด้วย ได้รับอานิสงส์ น้องกัดให้ได้สี่คนนะ
อ่าพูดไปเลยเดี๋ยวพระครูบาฟัง
จะมานิมนต์พระครูจ้ะ
เอาโชคดีศักดิ์สิทธิ์เวสะพุทธะประสิทธิเมเอา
ครับขอบพระคุณครับ ครับผมอยู่กับพระครูบาวชิรินทร์ผมขอโอกาสพระครูบาได้พูดถึงท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำครับของวัดเดิมบาง
เจริญพรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำของวัดเดิมบางถือได้ว่าเป็นองค์ปฐมต้นตำนานท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเป็นองค์แรกในประเทศไทยหรือในโลกก็ว่าได้พระครูบาประกอบพิธีเททองหล่อเมื่อวันที่หกพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนั้นตรงกับวันขึ้นหกค่ำเดือนหกประกอบพิธีเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณเดิมทีตอนแรกไม่ได้มีอยู่ในเจตนาเลยว่าจะเป็นใบหน้าทองคำแต่หลังจากที่คณะช่างหล่อได้ทำการตกแต่งองค์ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนิมนต์พระครูบาไปตรวจงานก่อนที่จะอัญเชิญองค์ท่านมาประดิษฐานตั้งที่วัดซึ่งพระครูบาก็ติดกิจรับศรัทธาญาติโยมเวลาจะไปก็หาโอกาสยากจนกระทั่งก่อนจะมาส่งงานไม่ถึงอาทิตย์ได้ให้กำหนดวันว่าวันที่เท่านี้จะเดินทางไปตรวจก็มีเหตุที่จะเป็นเรียกว่าบังเอิญก็ได้หรือไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้ตกกลางคืนระยะเวลาถ้าจำไม่ผิดใกล้จะรุ่งเช้าแล้วน่าจะประมาณตีสี่หรือตีห้าเนี่ยโดยประมาณประมาณตีสี่ได้มีเสียงแว่วเข้ามาในหู ซึ่งตอนนั้นอาตมาก็กึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นจะเรียกว่าความฝันดีหรืออะไรดีแต่เรียกว่าความฝันดีกว่ามีเสียงแว่วมาในหูว่าคุณหน้าฉันเป็นทองคำหน้าเป็นทองคำหน้าเป็นทองคำเราก็เอ๊ะมานั่งพิจารณาดูว่าเสียงที่เราได้ยินนี่คือเสียงอะไรมันเหมือนจริงมากแต่มันก็เหมือนอยู่ในภวังค์ความฝันหรือว่าจะเป็นเสียงก็คิดในใจนะเข้าข้างตัวเองว่าหรือว่าจะเป็นเสียงของเทวดามาบอกให้เราเนี่ยทำใบหน้าท่านเป็นทองคำซึ่งวันเช้าวันนั้นน่ะพระครูบาจะต้องเดินทางไปตรวจงานหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็อาจจะเรียกว่าท่านมาดลใจหรือท่านมาบอกแต่อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ต้องใช้วิจารณญาณ
ครับ โดนใจก่อน ครับ ครับ
มันอยู่ที่ศรัทธาพระครูบาก็เลยคิดว่า อาจจะเป็นเสียงของท่านก็ได้ก็เลยทำใบหน้าของท่านปิดไปด้วยทองคำพระพักตร์ทองคำตอนนั้นทำมาผู้คนอาจจะแปลกตาว่าเอ๊ะทำไมท้าวเวสสุวรรณตนนี้เป็นทองคำ
อืม ครับ อืม
ใบหน้าเป็นทองคำแต่มีปฐมที่มาคือท่านเข้ามามีเสียงในฝัน
ใน ครับ
นะ
ในฝัน
พระครูบาก็เลยให้ช่างทำเป็นใบหน้าทองคำแล้วก็หลังจากนั้นตั้งแต่เอาองค์ท่านประดิษฐานตั้งที่วัดเดิมบางทำพิธีเบิกเนตรบวงสรวงสมโภชเสร็จเรียบร้อยแล้วญาติโยมสาธุชนจากทั่วสารทิศเนี่ยเดินทางมาขอพรไม่ขาดสายเลยเดินทางมาขอพรที่วัดเดิมบางตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จวบจนถึงปัจจุบันนี้ญาติโยมก็มากันไม่ขาดสายเรียกว่าควันธูปนี่ไม่เคยจางเลยทุกเช้านี่จะมีญาติโยมมาแก้บนกันเยอะมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารน้ำดื่มหรือจะเป็นรำแก้บนคนที่มาขอพรที่วัดเดิมบางท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำพระครูบาได้เขียนบัญญัติไว้ว่าให้แก้บนด้วยข้าวสาร
อืม เป็นเพราะอะไรครับ
เป็นเพราะอะไรเราต้องมองในโลกของความเป็นจริง คือที่อื่นอาจจะแก้บนด้วยประทัด
อาใช่
หรือ การละเล่นอะไรต่างๆซึ่งวัดเดิมบางในที่นี้สถานที่วัดเนี่ยตั้งอยู่ในชุมชนแล้วมีโรงเรียนอยู่ด้วยถ้าญาติโยมมาแก้บนกันด้วยประทัดอันนี้คือเรามองในโลกปัจจุบันนะลูกนะไม่มองในสิ่งที่สิ่งที่มองไม่เห็น
อืม ใช่ ครับ การอยู่ร่วมกัน
พระครูบาก็คิดว่าเสียงประทัดเนี่ยจะต้องดังรบกวนชาวบ้านรบกวนเด็กนักเรียน
ครับ
ซึ่งเป็นเด็กน้อยเด็กอะไรต่างๆอย่างนี้ก็เลยบัญญัติว่าตั้งจิตอธิษฐานบอกปู่ท้าวเวสสุวรรณว่าหากผู้ใดจะมาทำการขอพรองค์ท่านหากพรนั้นเขาขอแล้วสมปรารถนาสำเร็จเราใส่ให้แก้บนด้วยข้าวสารญาติโยมก็นำข้าวสารสามลูกห้าลูกสี่ลูกบางคนแก้เป็นร้อยลูกพันลูกยังมีเลยพันพันถุงนะถุงละห้ากิโลนะลูกนะก็แก้บนอย่างนี้กันมาถามว่าข้าวสารนั้นวัดก็หนึ่งนำมาใช้หุงหาเลี้ยงภิกษุสามเณรสองนำมาแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ผู้ยากจนผู้ป่วยติดเตียง
พันถุงครับ ครับ
และสามนำไปสร้างประโยชน์มอบเป็นทุนอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆเกิดประโยชน์ไหม
อืม ครับๆ ประโยชน์ครับ
เกิดประโยชน์มากมายน้ำดื่มก็เช่นกันปัจจุบันที่วัดเดิมบางนี้เรียกได้ง่ายๆว่าเป็นจุดจุดหนึ่งสถานที่สถานที่หนึ่งที่เอื้อเฟื้อในด้านสังคม
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์การศึกษาสงเคราะห์ก็จะมารับข้าวสารที่วัดเดิมบางอยู่ตลอดอันนี้คือในด้านของสถานการณ์ยุคปัจจุบัน
อืม ครับ
แต่บางคนเขาก็จะมาแก้บนด้วยนางรำคือนางรำเนี่ยการแก้บนด้วยนางรำเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเวลาจะขอพรบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนก็ถวายนางรำมหรสพต่างๆแต่การแก้บนด้วยนางรำเนี่ยจะเฉพาะบุคคลที่ขายที่ดิน
ครับ นางรำ มหรสพเงี้ย อ่า
ขายที่ดินขายตึกขายบ้านขายรถขายอะไรต่างๆเนี่ยผู้ศรัทธาเขาจะให้สัจจะวาจาว่าจะแก้บนด้วยนางรำเขาจะเอานางรำมากี่ท่านกี่คนกี่แล้วแล้วแต่เจ้าภาพแต่ก็มีมาแก้บนที่วัดเดิมบางเนี่ยทุกวันวันละคณะสองคณะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยทั้งวัน
แสดงว่าได้ขายรถขายบ้านกันทุกวัน
มันก็ขายขายได้ก็มีขายไม่ได้ก็มีมันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลการขอพรที่ดีจำไว้เลยโยมว่าขอแล้วต้องลงมือทำถ้าขอพรแล้วไปนั่งนอนรอคอยวาสนาพรไม่สำเร็จขอพรแล้วจะต้องลงมือทำอย่างเช่นว่าไปขอเรื่องการทำมาค้าขายตัวเองขอพรเนี่ยมันเป็นกำลังใจเป็นที่พึ่งแต่กลับบ้านไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปทำสินค้าของเราให้ดีให้มีมาตรฐานให้ผู้คนชื่นชอบของมันจะได้มีโอกาสขายได้ขอพรแล้วไปนั่งนั่งนอนนอนรอคอยวาสนาเนี่ยพรไม่สมปรารถนาแน่นอนเพราะฉะนั้นเราอยู่ในยุคนี้ต้องอยู่กับความเป็นจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทางใจและทางกายยามใดที่เราเหนื่อยล้าหรืออยากจะมีที่พึ่งทางใจเนี่ยเราก็มาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยโดยมีท้าวเวสสุวรรณมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่สติคนเราจะทำอะไรจะต้องมีสติสติเนี่ยถ้ามีอยู่ตลอดเวลาจากคนจนก็สามารถทำให้ตัวเองมีอาชีพทำมาหากินจนร่ำรวยได้ถ้าคนเราขาดสติแม้นเรามีทรัพย์ก็ไม่อาจจะรักษาทรัพย์สินของเราไว้ได้จริงไหม
จริงฮะ
เพราะฉะนั้นการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นขวัญและกำลังใจแต่ขอพรแล้วต้องลงมือทำพรนั้นจึงมีโอกาสที่จะสำเร็จ
สำเร็จ
แต่ถ้าพูดถึงมองอีกด้านหนึ่งสมมติมาขอกันเนี่ยบางคนก็โชคดีไวบางคนก็ยังไม่สมปรารถนาตรงนี้อยู่เพราะอะไรต้องย้อนกลับไปดูเรื่องบุพกรรมบุคคลใดกรรมเก่ายังตามมาตัดรอนอยู่พรที่ขอความดีที่สร้างเอาไว้ก็ยังไม่ให้ผลชะลอลงแต่ต่อเมื่อใดกรรมเก่าในอดีตชาตินั้นเบาบางลงไปพรที่ขอบุญทานการกุศลทั้งหลายที่สะสมเอาไว้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติก็จะเริ่มให้ผลกลายเป็นผลสำฤทธิ์เรียกว่าสมปรารถนาเรียกว่าถึงที่ถึงเวลาถ้าไม่ถึงที่ถึงเวลาปล่อยคว้าไปก็ไม่เกิดประโยชน์เป็นทุกข์กายทุกข์ใจเปล่าๆเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอพรได้เป็นสิริมงคลเป็นขวัญและกำลังใจ
ให้ อืม มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในลูกศิษย์ของพระครูบามาในช่วงของงานงานไหว้ครูหรืองานที่คนเรือนพันเรือนหมื่นเลยครับเต็มวัดเลยเข้ามาเขียน
อืม หนึ่งปีพระครูบาจะทำพิธีไหว้ครูบุรพาจารย์ครูตำรับครูตำรา
ครับ
หนึ่งครั้งโดยการเชิญญาติโยมผู้ที่มีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสศิษยานุศิษย์ทั้งหลายมาร่วมกล่าวคำบูชาครูครูคือใครครูก็คือพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
พระธรรมคำสอน พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครูตำรับครูตำราคุณอักขระเลขยันต์คาถาอาคมทั้งปวง
ครับ ครับ
พระครูบาก็จะนำพาลูกศิษย์นั้นน่ะกล่าวนำไหว้ครูและหลังจากนั้นก็จะนำพาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยทำสมาธิเขาเรียกว่าปฏิบัติบูชาครูนำสวดมนต์นำนั่งสมาธิและก็นำลูกศิษย์ลูกหากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญให้ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วอุทิศให้เทวดาเทพเทวาทั้งหลายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระครูบาก็ทำการจุนเจิมหรือบางครั้งก็ทำการอธิษฐานจิตเป่าพระคาถาเป่ายันให้เขาบ้างอันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเมตตาธรรม
ครับ
ให้ขวัญและกำลังใจให้ลูกศิษย์เนี่ยกลับไปทำมาหากินแต่ละครั้งก็จะมีญาติโยมมาถ้าเป็นช่วงไหว้ครูเนี่ยอย่างปีที่ผ่านมานี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ประมาณ สองหมื่น กว่าคิวแน่นวัดไปหมดแต่ถ้าในแต่ละวันที่พระครูบานั่งรับศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาที่มาที่วัดถ้าเป็นวันธรรมดาก็ประมาณ
เยอะเลยครับ
หกเจ็ดร้อย แปดร้อย คิวต่อวันถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เป็นหลักพันถึงสองพัน
ครับ
คนที่เขามาหนึ่งเขามากราบขอพรบางคนก็มาทำบุญถวายสังฆทานก็มีบางคนก็ส่วนใหญ่จะชอบมาจุนเจิมฝ่ามือเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีเจิมเพื่ออะไรเจิมให้มีสติเจิมให้เป็นขวัญกำลังใจสองยันดวงเศรษฐีนี้มีความเชื่อว่าเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภมันเป็นขวัญและกำลังใจการเจิมนี่บูชาครูตามศรัทธา
ครับ ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานเจิมตามกำลังศรัทธาแล้วพระครูบาก็ลงยันดวงเศรษฐีให้
อืม
ใครมาครั้งแรกก็จะให้ลงยันครูเสียก่อนเรียกว่ายันดวงตามตำราพระเดชพระคุณหลวงพ่อแบนปาสาธิโกลงมาครั้งสองก็เราจะลงยันเกี่ยวกับพวกเมตตามหานิยมยันแคล้วคลาดให้บ้างตามแต่บุญวาสนาของแต่ละคนว่าครูบาอาจารย์จะดลจิตดลใจให้แต่ละคนนั้นลงอักขระไปในทางใด
ครับ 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 ครับ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีเหมือนกันทั้งหมดอยู่ที่ใจของเรา
ครับ
ถ้าใจเรามีศรัทธาใจเรามีความตั้งมั่นในคุณงามความดีอำนาจผลบุญกุศลบุญญาฤทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็มีโอกาสที่จะส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนให้เราประสบความสำเร็จได้
แล้วในส่วนที่พระครูบาพูดถึงว่าการที่พระครูบาได้ไปช่วยอุปถัมภ์
อืม
อนุเคราะห์กับสังคม เห็นว่ามีทางโรงเรียน โรงพยาบาลเล่าถึงว่าปีที่ผ่านมาพระครูบาได้ทำอะไรให้กับสังคมบ้างเพื่อเราจะได้อนุโมทนา
อืม เอาเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนาะพระครูบาได้รวบรวมจตุปัจจัยถ้าให้ลูกศิษย์คิดมาเป็นมูลค่าแล้วเนี่ยสามสิบสี่ล้านโดยประมาณ
ครับ อืม
มอบช่วยเหลืออะไรให้กับสังคม
ครับ
หนึ่งโรงเรียนสองโรงพยาบาลสามผู้ป่วยยากไร้
ครับ
สี่วัดวาอารามในถิ่นทุรกันดารทั้งเป็นประธานสนับสนุนส่งเสริมด้วยก็ดีช่วยระดมทุนให้ด้วยก็ดีรวมไปแล้วสามสิบสี่ล้านยกตัวอย่างโรงพยาบาลเนี่ยอำเภอเดิมบางนางบวชก็สร้างคณะสงฆ์วัดเดิมบางสร้างห้องตึกเอ็กซเรย์มอบให้กับโรงพยาบาลมูลค่ากว่าห้าล้านบาทคาดว่าน่าจะเสร็จประมาณเมษายนหรือพฤษภาคมปีนี้ก็จะทำการส่งมอบให้โรงเรียนนี่ก็อุปถัมภ์ทั่ว
ครับ
เขามาขอความอุปถัมภ์เขามาขอความอุปถัมภ์เราไม่เคยปฏิเสธนะลูกนะแต่ช่วยตามกำลังช่วยตามกำลังก็คือว่าปัจจัยที่คุณโยมเนี่ยเขาเอามาถวายไว้ให้สำหรับเราสร้างกุศลเนี่ยเราจะตั้งเป็นกองบุญไว้เลย
อืม
แล้วมีใครมาขอเราโรงเรียนมาขอวัดมาขอเราก็จะจัดสรรปันส่วนให้ไปตามกำลัง
ครับ
ไม่ได้ปฏิเสธเขาเพราะคิดว่าช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป โรงเรียนก็เป็นสถานการศึกษาการศึกษาสำคัญเป็นรากเหง้าเป็นพื้นฐานแห่งความสำเร็จเลยคนเราถ้าปราศจากการศึกษาแล้วทำอะไรมันก็ยากที่จะประสบความสำเร็จประเทศชาติบ้านเมืองถ้าเด็กมันมีการศึกษาที่ดีมันก็มีโอกาสจะโตเป็นผู้ใหญ่แบบพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาปลูกฝังให้เขารักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาจะได้มีความเจริญเติบโตไปที่ดีเราถึงแม้จะเป็นหน่วยเล็กๆที่ได้คอยอุปถัมภ์ส่งเสริมแต่ก็มีโอกาสได้ช่วยแต่ละเดือนเนี่ยพระครูบาจะเป็นประธานทอดพระป่าการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนหลายโรงเรียนมากวันวันหนึ่งนั่งรับหนังสือขอความอุปถัมภ์จากโรงเรียนหน่วยงานเนี่ยไม่ใช่น้อยให้ได้ก็มีแต่ก็ให้ไปตามกำลังไม่ได้ว่ามีเงินเป็นเยอะแยะมากมายคือเราไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายแต่เรามีใจ
ครับ ครับ
ใจที่จะช่วยใจที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูเราอาศัยเราเป็นต้นบุญบอกบุญแจ้งข่าวศิษยานุศิษย์ให้เขาไปร่วมกัน
สะพานบุญ
เป็นสะพานบุญให้เขาก็ปฏิบัติอย่างนี้มานานวัดวาอารามในถิ่นทุรกันดารนี่ก็ไปแม้แต่กิจนิมนต์ตามวัดไปเนี่ยไปนี่ก็ไปช่วยด้วยใจนะ
ครับ ครับ
ไปเนี่ยจะให้ลูกศิษย์เนี่ยนำปัจจัยส่วนหนึ่งเลยไปทำบุญถวายวัดนั้นเพราะอะไรรู้ไหมวัดทุกวัดเนี่ยหรือวัดบางวัดเขาจัดงานเนี่ยบางวัดก็มีวัตถุประสงค์จะหาทุนสร้างและอุโบสถสร้างศาลาสร้างเมรุสร้างเจดีย์สร้างสารพัดสร้างเพื่อให้เป็นประโยชน์คราวนี้เราไปเนี่ยเราไปเปรียบเสมือนเขามานิมนต์เราไปเนี่ยเขามานิมนต์ให้ไปทำบุญ
โอ้สด ครับ
มานิมนต์ให้ไปสร้างกุศลให้ไปสร้างบารมีเราก็นำปัจจัยส่วนตัวของเราก็ดีหรือญาติโยมถวายมาก็ดีเนี่ยไปได้เท่าไหร่ก็ถวายไว้วัดละห้าพันวัดละหมื่นวัดละร้อยวัดละเท่าไหร่ก็ทำบุญตลอดแต่ปัจจัยที่ทางวัดเขาถวายเรามาเท่าไหร่เนี่ยเราไม่เคยไปเรียกร้องเขาจะถวายก็ถวายไม่ถวายแล้วก็ไม่ว่า
อืม ครับ
แต่ปัจจัยที่ญาติโยมที่มากราบขอพรเราในงานน่ะบางทีพระครูบาไปกิจนิมนต์ที่ไหนที่ไหนเนี่ยบางวัดเขามีการแจ้งข่าวเนาะ
ครับ
ลูกศิษย์ที่รู้ก็จะมาหาพระครูบามาทำบุญกับพระครูบาบางวัดนี่ถวายสามหมื่นห้าหมื่นเป็นแสนหรือหลายแสนพระครูบาก็
ฝากร่วม
ให้หมดเลยไม่เอากลับวัดเลยเพราะถือว่าปัจจัยที่ประชาชนนำมาถวายดังอารามนั้นหรือวัดวัดนั้นหรือโรงเรียนนั้นที่เราไปนั่งเป็นประธานอยู่เรารับไปแล้วแล้วเรามีหน้าที่ส่งต่อบุญให้เขาสำเร็จประโยชน์
ครับ ครับ
กับพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าวัดช่วยวัดช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปคือถ้าทุกทุกคนมีจิตใจที่ช่วยกันแบบนี้
ครับ
หรือช่วยกันได้ตามกำลังพระครูบาคิดว่าพระพุทธศาสนาก็ดีสังคมทั้งหลายทั้งปวงก็ดีก็จะอยู่อย่างมั่นคงอยู่แบบโอบอ้อมอารี
ครับ
นะช่วยเหลือเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันช่วยกันตามกำลังลูก
ครับ
คือเราก็ช่วยได้เท่าที่เราสามารถทำได้
ครับ ดีใจแทนคน
อืม
ในจังหวัดสุพรรณและโดยรอบนะครับที่พระครูบาก็เป็นองค์ประธานองค์เมตตาให้กับทุกทุกทุกส่วนเลยนะ
ใช่ คือใครมีโอกาสก็มาได้สร้างกุศล
ครับ ครับ
ทำงานเอาไว้กินชาตินี้ทำบุญเอาไว้กินชาติหน้าเปรียบประดุจข้าวใครกินใครก็อิ่มบุญใครทำใครก็ได้
ครับ
สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้มันทำคุณงามความดีเอาไว้ให้จิตใจนั้นมันอยู่กับพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งภาวนาในใจไว้พุทโธพุทโธ
ครับ
นึกถึงพระคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าเขาไว้เวลาต่อไปมันเกิดเหตุเพศภัยพยันอันตรายใดๆเราจะได้ปราศจากความคันค้ามความเกรงกลัวเพราะเรามีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ
ครับ
ภาวนาไว้พุทโธพุทโธพระพุทธเจ้านี่เป็นที่พึ่งเป็นสรณะอันประเสริฐของพวกเราชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ขอฝากเอาไว้มันสร้างสมคุณงามความดีเอาไว้มันให้ทานเอาไว้รักษาศีลเอาไว้นะมันเจริญภาวนาเอาไว้ถ้ามีโอกาสศีลห้านี่เป็นบรรทัดฐานเบื้องต้นของการเริ่มสร้างคุณงามความดีนะก็ฝากเอาไว้ลูก
ครับ
สาธุสาธุ
กราบอนุโมทนาพระครูบานะครับ
อืม
ท่านใดนะครับที่ผ่านมาทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาที่วัดเดิมบางนะครับ มากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำนะครับ มาร่วมทำบุญกับพระครูบาได้ที่วัดเดิมบางนะครับ วันนี้ผมดีใจแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ
เอาสาธุโชคดีลูกบุญรักษาพระคุ้มครองรวยรวยรวย
ครับขอบคุณครับ สาธุครับ
เออ